ก่อนอื่นขอสวัสดีพี่พี่ FC นะครับ วันนี้ผมพงษ์พันธ์พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 676 พี่ๆท่านใดดูแล้วชอบนะ ดูแล้วสนใจพระที่ผมเอามาลงวันนี้นะ ก็โทรปิดผมได้เลยนะที่ 091 382 5357 นะ วันนี้มีพระมาหลากหลายให้พี่ๆได้เลือกได้ชมกันอีกหนึ่งชุดนะ วันนี้มีพระสวยๆมาให้พี่ๆได้เลือกได้ชมกันอีกหนึ่งชุดนะก็พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจองค์ไหนก็โทรปิดผมได้เลยนะ ก็มาเริ่มกันที่องค์แรกเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลากันนะครับผมก็ฝากช่องลูกชายณัฐพงษ์พระเครื่องไว้ด้วยนะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะครับผม ก็ลูกชายก็มีพระสวยๆเยอะนะครับผมราคาเบาๆครับผมก็มาเริ่มมาที่องค์แรกเลยนะองค์แรกนี้ผมได้พัดลอดมาครับผมเป็นพัดลอดเนื้อเขียวนะครับผมอันนี้เนื้อออกเขียวๆนะเดี๋ยวผมตัดปรับไฟนิดนึงครับผมนี่จะได้ชัดเจนกันนะ นี่นะองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นหลง อันนี้เป็นพระรอดนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อสีเขียวๆนะครับผมนี่นี่โอ้เดี๋ยวกล้องมัว แป๊บหนึ่งนะครับผมกล้องมันเป็นหมอกครับผม นี่เดี๋ยวผมจัดการกล้องก่อนนะครับผม ก็พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบนะ ดูแล้วสนใจก็โทรปิดผมได้เลยนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับผมนี่เดี๋ยวผมส่องให้ดูครับผมนี่โอ้โหดูดินี่ ดูหูนะหูใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมหูใหญ่ๆนะมันจะมีเส้นด้วยนะ นี่มีเส้นแตกด้วยนะครับผมนี่มีเส้นแตกด้วยนะข้างนี้ก็เป็นนี่แบบนี้เลยนะนี่มีนี่แบบนี้เลย อันนี้จะเป็นเนื้อออกเขียวๆแบบนี้นะครับผมนี่เนื้อจะออกสีโซนเขียวๆแบบนี้เขียวเหมือนเขียวหินคกนะครับผมองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมมา400 บาทนะองค์นี้สวยๆเดิมๆเลยนะนี่สวยเดิมๆแบบนี้เลยนี่ นี่สีออกเขียวๆเป็นหินคกแบบนี้เลยนะนี่นะนี่โห สวยเดิมจัดแบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400นะองค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับผมต่อไปองค์ที่สององค์ที่สองนี่ผมได้หลวงพ่อเงินพิมพ์สี่ชายค่ะ อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ห้าชายนะครับผมขอโทษทีอันนี้เป็นพิมพ์ห้าชายนะครับผมเป็นพิมพ์ห้าชายนะครับผมนี่ พิมพ์ห้าชายสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้พิมพ์เป็นพิมพ์หนักประมาณ1 บาทนะครับผมองค์ไม่ใหญ่นะนี่ใครชอบพระองค์ไม่ใหญ่นะครับผมใครชอบพระองค์เล็กองค์ไม่ใหญ่เท่าไหร่เท่ากับหนักประมาณ1 บาทนะครับผมนี่สวยๆเดิมๆเลยนะอันนี้เป็นห้าชายนะองค์นี้เอา400ครับผม องค์นี้เอา400นะตูดยังมีขี้บุมขี้เบ้าอะไรแบบนี้นะครับผมขี้ดินขี้เบ้าอะไรแบบนี้นะดูเอานะสังเกตเอานะครับผมองค์นี้ผมเอาที่400นะองค์นี้องค์ที่สองนะครับผม ต่อไปองค์ที่สามองค์ที่สามนี่เอาเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์อันนี้เป็นพิมพ์สี่ชายครับผมเป็นพิมพ์สี่ชายนะอันนี้ผมดูเป็นพิมพ์สี่ชายใหญ่นะครับผมเนี่ยเจ้าของบอกเป็นพิมพ์สี่ชายใหญ่ นี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่400เหมือนกันนะครับผมว่า400นะนี่มีตะเข็บแบบนี้นะมีตะเข็บมีดูหน้าดูเนื้อก่อนนะดูเนื้อดูหน้าดูเนื้อนะครับผมองค์นี้ผมเอา400นะครับผมองค์นี้องค์ที่ 3นะครับผมเอาที่400 บาทครับผมต่อไปองค์ที่4ครับผมองค์ที่4นี่ผมได้พระกิ่งครับผมพระกิ่งครับผมอันนี้เป็นพระกิ่งนะนี่แบบนี้นะ นี่ครับผมอันนี้เป็นกิ่งแบบนี้นะมียันแบบนี้นะเขาเรียกกิ่งหลวงพ่ออะไรไม่ผมไม่แน่ใจว่าหลวงพ่ออะไรนะผมเมื่อก่อนผมเคยเอามาขายผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อจาดหลวงพ่อตาบหรือเปล่าหลวงพ่อจาดหรือเปล่านี่น่าจะเป็นกิ่งหลวงพ่อจาดนะที่มียันนะครับผม ถ้าจำผิดพลาดประการใดขออภัยนะครับผมนี่อันนี้หิ้งๆเลยนะนี่ดูคราบหิ้งๆแบบนี้เลยไม่ได้ทำความสะอาดเลยได้มาแบบนี้บนหิ้งก็เอามาแบบนี้เลยนะนี่นะนี่อันนี้วางอยู่บนหิ้งไม่ได้อยู่ในกล่องนะถ้าอยู่ในกล่องน่าจะเอี่ยมกว่านี้นี่ดูนะดูคราบดูนะดูนะดูหลังมียันนะนี่แล้วก็ตูดมีกิ่งมีโค้ดแบบนี้นะนี่แบบนี้เลย118นะครับผม118นะนี่เลข118นะครับผมองค์นี้ดูในมือเรียวจิ๊บเรียวเรียวมากเลยนี่แบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาซี่400นะครับผมองค์นี้สวยนะหลวงกิ่งหลวงพ่อจาดหรือเปล่า ต่อไปองค์ที่5ครับผมองค์ที่5องค์ที่5นี่ผมได้ เขาเรียกอันนี้เป็นหลวงปู่สุขนะครับผมเป็นหลวงปู่สุขนะปากคลองมะขามเท่านะนี่เจ้าของบอกเป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับผมแต่เขาเรียกมาแบบนี้นะดูสนิมดูห่วงเป็นสนิมกินแบบนี้แล้วนะเก่าเก่าไม่เก่าครับผมนี่แบบนี้นะนี่นะอยู่ในหิ้งครับมันเก่าๆแบบนี้เลยนะผมได้มา2องค์มาคู่กับปิพระปิตานะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400 บาทนะอันนี้เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับผมเอาที่400 บาทนะครับผมองค์ที่5นะต่อไปองค์ที่6องค์ที่6นี่ผมได้นี่แบบนี้มาครับผมอันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่สุขนะครับผมเป็นปิดตาหลวงปู่สุขนะ ปิดตากรมหลวงหรือเปล่าแบบนี้นะนี่แบบนี้เลยนี่ นี่เป็นผงคุกลักแบบนี้นะนี่แบบนี้เลย สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่ปิดตานี่สวยนะถึงเป็นองค์เล็กแต่สวยมากเลยนะมีรูด้วยนะนี่มีรูแบบนี้ด้วยองค์นี้สวยจริงนะครับผมนี่สวยจริงนี่แบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันครับผมเอา400นะนี่องค์นี้ก็สวยนะเป็นพระปิดตาองค์เล็กแต่สวยมากเลยหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับผมต่อไปองค์ที่7ครับผมองค์ที่7นี่ผมได้อันนี้มาครับผมหลวงพ่อคล้ายครับผม หลวงพ่อคล้ายนะครับผมนี่หลวงพ่อคล้ายนะ นี่หลวงพ่อคล้ายนะครับผมเป็นยุคต้นนะครับผมยุคต้นนะหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับผมเป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะองค์นี้ดูนะ องค์นี้พิมพ์นี้หายากอยู่นะครับผมนี่พิมพ์นี้หายากนะนี่แบบนี้หลวงพ่อคล้ายพิมพ์นี้หายากนะครับผมนี่องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400 บาท เอาที่400 บาทนะครับผมนี่หลวงพ่อท่านคล้ายนะครับผมหลวงพ่อท่านคล้ายวัดสวนขันนะนี่แบบนี้เลยนะเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยครับผมนี่เก่าจริงๆนะครับผมนี่เก่าจริง นี่แบบนี้เลยนะผมเอาที่400นะครับผมหลวงพ่อคล้ายนี่สวยมากเลยเอา400ครับผมองค์ที่7นะ ต่อไปองค์ที่8องค์ที่8เนี่ยเป็นพระกุนะเป็นพระกุหนังนะครับผมพระกุหนังองค์นี้สวยมากเลยนะดูหน้าตาก่อนนะนี่ดูหน้าดูนะดูหน้าคมๆนะหน้าคมๆนะครับผมอันนี้ดูการหล่อบางเฉียบเลยนะนี่บางเฉียบเลยนะนี่บางเฉียบเลยนี่แบบนี้เลยเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อนะครับผมเดี๋ยวผมส่องให้ดูเนื้อนี่นะคมๆเลยนะดูเนื้อนะนี่เป็นเนื้อ เป็นเนื้อชินนะครับผมเป็นเนื้อชินแบบนี้เลยนะดูนะนี่ผมส่องให้ดู นี่ออกเป็นชิ้นเงินแบบนี้เลยนะนี่ดูนะโอ้โหขึ้นเหมือนเป็นขึ้นเป็นเม็ดเลยนะครับผมนี่เงินขึ้นเป็นเม็ดเลยนะคอไม่ลานนะครับผมคอไม่หักนะครับผมคอไม่หักไม่ลานนะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่องค์นี้สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะองค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400 บาทนะองค์นี้ไปเลี่ยมเอานะนี่คนไหนโอ้โหนี่พระกุหนังนะครับผมเอาที่400นะครับผมองค์ที่8นะ ต่อไปองค์ที่9องค์ที่9นี่ผมได้เบี้ยแก้มานะครับผมเป็นเบี้ยแก้ไม่รู้หลวงพ่อนะครับผมเบี้ยแก้ไม่รู้หลวงพ่อนี่เก่ามากเลยนะนี่เก่าเก่าแบบนี้เลยนี่เป็นเบี้ยตัวเก่าๆเหลืองๆแบบนี้เลยนะเหลืองเหลืองแบบนี้ นี่เหลืองแบบนี้เลยนะนี่เหลืองแบบนี้เลยนี่แบบนี้นะครับผมนี่โอ้โหดูเนี่ยดู รักนะครับผมดูรักนะดูการถักแน่นมากเลยครับผมการถักแน่นมากเลย นี่แบบนี้นะครับผมนี่การถักนี่แน่นมากเลยนะนี่สวยๆเดิมๆแน่นๆเลยครับผม นี่แบบนี้เลยนะนี่แบบนี้ นี่แบบนี้นะครับผมองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมเอาที่500 บาทครับผมต่อไปองค์ที่10องค์ที่10อันนี้เป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเตียงสร้างนะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเตียงสร้างนะอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเตียงสร้างนะ24กว่านะครับผมมีกิ่งนะนี่แบบนี้นะครับผมองค์นี้สวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมขอ500นะนี่เป็นหลวงพ่อเตียงนะครับผมเป็นหลวงพ่อเตียงนี่หายากนะครับผม เป็นหลวงพ่อเงินหลวงพ่อเตียงสร้างนะครับผมนี่หลวงพ่อเงินหลวงพ่อเตียงสร้างนะครับผมนี่หลวงพ่อเตียงปลุกเสกนะครับผมอันนี้ดูนะดูง่ายๆเดิมๆเลยนะนี่ง่ายแล้วก็เดิมๆแบบนี้เลยมีน้ำทมน้ำทองแบบนี้ด้วยนะอันนี้สวยเดิมๆเลยนะองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมอันนี้ ขอที่500 บาทนะครับผมองค์ที่10นะต่อไปองค์ที่11นะครับผมองค์ที่11นี่ผมได้สมเด็จวัดเกศชโยนะสมเด็จวัดเกศชโยองค์นี้สวยมากเลยนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูนะองค์นี้สวยจริงๆนี่ผมให้ดูเนื้อก่อนดูเนื้อดูมวลสารนะครับผมนี่ ให้ดูเนื้อดูมวลสารก่อนนะครับผมองค์นี้สวยนะอันนี้เป็น พิมพ์7ชั้นนิยมนะครับผมเป็นพิมพ์7ชั้นนิยมแบบนี้เลยนะ นี่ครับผมเป็น7ชั้นนิยมแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะ นี่โอ้โหสวยจริงครับผมสวยจริงสวยเดิมนะองค์นี้ผมเอาที่ เท่าไหร่ดีองค์นี้สวยแบบนี้เอา400ก็แล้วกันนะผมว่า400 บาท เอาที่400นะองค์ที่11นะครับผมต่อไปองค์ที่12องค์ที่12นี่ผมได้พระสมเด็จ อันนี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับผมเป็นบางขุนพรหมนะดูคาบก่อนนะ เดี๋ยวผมแกะได้อันเนี้ยแกะแต่ด้านฝาด้านแต่แกะแต่ฝานะครับผมไม่ได้แกะผ้าออกมานะแกะผ้าออกมาแล้วกลัวใส่ไม่ได้นะครับผม บางองค์ใส่ยากมากเลยนะบางทีนี่แบบนี้นะเนี่ยมันเป็นแบบนี้ไม่อยากแกะเลยนะเนี่ยคนไหนเอาไปก็แกะแต่แกะได้ครับผมนี่เอายางแดงนี่ออกก็แกะได้แล้วอันนี้เป็น เป็นบางขุนพรหมนะครับผมเป็นบางขุนพรหมเก่าๆแบบนี้นะดูคราบกูนะ ดูคราบกูดูนะนี่นะดูดิโอ้โหฟองเต้าหู้ดูนะดูคราบกูคราบแป้งคราบอะไรนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะสวยเดิมจัดๆแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นปีอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมอันนี้เป็นปีไม่ใช่ปีนะอันนี้น่าจะเป็นปีออกปี 2500 หรือเปล่านี่แบบนี้นะแต่ไม่มีตายางนะครับผมตายางน่าจะหลุดไปนะองค์นี้ผมเอาที่สวยๆแบบนี้จัดๆแบบนี้ผมขอที่400ครับผมเอา400บาทครับผมเอาที่400นะครับผมนี่องค์นี้นะนี่มีกรอบเป็นกรอบเลสสแตนเลสแบบนี้ครับผมองค์ที่400ครับผมต่อไปองค์ที่13องค์ที่13นี่ผมได้พระท่ากระดานมาพระกระท่ากระดานองค์นี้ได้มาใหม่นะครับผมอันนี้ไปได้มาใหม่นะ อันนี้ได้มาใหม่เลยนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะนี่สวยๆเดิมๆแบบนี้ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะนี่ดูไข่นะครับผมไข่ นี่ไข่ขึ้นแบบนี้เลยนะไข่ระเบิดระเบิดผุดๆแบบมาแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยนะนี่ไอ้ขาวๆนี่ก็ผุดๆนี่นะสนิมแดงก็นี่แดงมาจากข้างในแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะโอ้โหสวยจัดเลยนะองค์นี้ผมเอาที่500ก็แล้วกันครับผมเอา500บาทเนี่ยเอา500บาทนะครับผมองค์นี้องค์ที่13นะ ต่อไปองค์ที่14องค์ที่14นี่ผมได้นางพญาพิษณุโลกนะครับผมเป็นพิมพ์เขาโค้งนะครับผมองค์นี้ก็สวยอีกองค์หนึ่งหน้านี้ได้มาใหม่นะครับผมอันนี้ได้มาใหม่ๆเลย นี่ได้มาใหม่นะองค์นี้สวยนะองค์นี้ดูสวยนะดูนะอันนี้คมและสวยนะครับผมนี่ดูนะนี่ ดูเนื้อก่อนนะครับผมเนื้อไม่ได้ใช้นะครับผมนี่เนื้อแทบไม่ได้ใช้เลย นี่ฝ้าขาวๆขึ้นทั้งองค์เลยนะเพราะว่ามันเป็นฝ้าดินฝ้ากูนะครับผมนี่แบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันครับผมเอา400บาทนะองค์นี้องค์ที่14นะครับผม ต่อไปองค์ที่15ครับผมองค์ที่15นี่ผมได้นี่ของสวยของเก่ามาอันนี้เป็นพระร่วงรางปืนนะครับผมเป็นพระร่วงรางปืนที่เก่าแล้วก็สวยดูเดี๋ยวผมส่งให้ดูสนิมนะ สนิมแตกๆระเบิดระเบิดเลยนะนี่แตกๆระเบิดระเบิดแบบนี้เลยนี่แบบนี้เลยเป็นลายๆแบบนี้เลยแตกระเบิดระเบิดแบบนี้เลย นี่แตกเป็นรากผักชีแบบนี้เลยนะนี่นะนี่โอ้โหดูดิ นี่นะ นี่ผมก็ค่อยส่องให้ดูนะครับผมนี่พิจารณาได้นะครับผมนี่แบบนี้เลย อันนี้เป็นสนิมแดงนะครับผมเป็นสนิมแดงแบบนี้เลยนี่แบบนี้ เสียงจะไม่ค่อยแจ่มหน่อยนะครับผมพอดี บางทีพอดีคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผม นี่แบบนี้นะนี่องค์นี้สวยๆเลยนะ นี่สวยเลยนี่แบบนี้เลยระเบิดระเบิดนี่ แบบนี้นะครับผมนี่โอ้โหนี่สวยๆเลยนี่ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นพระร่วงรางปืนนะเป็นพระร่วงรางปืนองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมอันนี้เก่าๆแบบนี้เอา500บาทครับผมต่อไปองค์ที่ 16นะครับผมองค์ที่16นี่เป็นผมได้พระร่วงเปิดโลกมาครับผมเป็นพระร่วงเปิดโลกนะอันนี้น่าจะเป็นของกำแพงเพชรนะครับผมนี่ดูด้านหลังก่อนนะด้านหลังนี่ดูเนื้อนะเนื้ออย่างกับลีลาไม่ขนุนเลยนะครับผมนี่เนื้ออย่างกับลีลาไม่ขนุนนะไอ้ที่ดำๆนี่เป็นคราบลานะครับผมลากุลาดินนะครับผมนี่แบบนี้นะ อันนี้เป็นพระสภาพใช้นิดนึงนะครับผมนี่ใช้ผิวเปิดๆหน่อยนี่แบบนี้เลย ผิวมันๆเปิดๆแบบนี้เอา400นะครับผมเอา400นะองค์นี้สวยอยู่นะเต็มสมบูรณ์ เอาที่400ครับผมองค์ที่16ต่อไปองค์ที่17นี่ผมได้หลวงพ่อเงินสวยๆมานะได้หลวงพ่อเงินสวยๆจะจัดมานะ หลวงพ่อเงินสวยๆจะจัดเลยนี่อันนี้ นี่อันนี้นะอันนี้เขาแกะจีวรไปแล้วนะครับผมแกะจีวรไปหลอมขายแล้วนะครับผม เขาแกะจีวรไปหลอมขายแล้วนะนี่ผมซื้อพระมา นี่องค์นี้สวยจัดเลยนะครับผมองค์นี้สวยจัดสวยจัดเลยนี่แบบนี้เลยอันนี้เป็นสี่ชายนะครับผม ดูสี่ชายองค์นี้นะสวยจัดเลยนะครับผมนี่ แบบนี้เลยนะอันนี้เจ้าของเขาแกะทองไปแล้วนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะ นี่สวยๆเดิมๆเลยนะโอ้โหดูเนื้อก่อนดินี่เขาเลี่ยมกรอบทองมานานแล้วนะนี่เขา ช่วงทองแพงเขาก็เลยแกะนะครับผมแกะไปหลอมขายนะครับผมนี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาที่700นะครับผมเปิดไว้700นะองค์นี้องค์ที่17นะเอา700ครับผมต่อไปองค์ที่18องค์ที่18นี่ก็อันนี้องค์นึงนะผมได้มา2องค์นะ บ้านนี้ผมได้มา2องค์นะครับผมอันนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับผมเป็นพิมพ์นิยมนะอันนี้เป็นพิมพ์นิยมแบบนี้เลย อันนี้เขาก็แกะทองไปแล้วนะครับผมแกะทองไปแล้วนะอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะผมได้พิมพ์นิยมมาองค์หนึ่งก็พิมพ์ขี้ตาองค์หนึ่งนะได้มา2องค์แบบนี้ องค์นี้สวยนะดูเนื้อดีดูเนื้อก่อนนะครับผมอันนี้หนักประมาณ1บาทนะครับผมนี่อันนี้หนัก1บาทนะครับผมนิยมเลยครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ผิวจะเปิดๆหน่อย นี่นะดูตรงหัวเข่านะนี่จะเป็นตะเก็ดกระดี่ขึ้นเลยนะครับผมนี่แบบนี้นะองค์นี้ผมเอาที่700เหมือนกันนะครับผมเอา700เหมือนกันนะองค์นี้ เอาที่700นะองค์ที่18ต่อไปองค์ที่19องค์ที่19นี่ผมได้นี่มานี่ทำเป็นประหลัดขิกนะครับผมช่ำๆแบบนี้เลยอันนี้เขาทำเป็นประหลัดขิกแบบนี้ช่ำๆแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลย นี่ทำเป็นประหลัดขิกช่ำๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ไม่รู้เขี้ยวหรืองานะครับผมนี่อันนี้ผมดูไม่ออกเหมือนกันว่ามันมีจานมีอะไรแบบนี้เลยนะเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นหลวงพ่ออะไรแต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นงาหรือเป็นเขี้ยวนะครับผมไม่รู้ว่างาหรือเขี้ยวนะครับผมนี่ผมขายเอาตาม นี้ดูจานนะจานดูยันนะ ดูจานใหญ่ๆแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลยนะไม่รู้เขี้ยวหรืองานะครับผมไม่รู้เขี้ยวหรืองานะนี่แบบนี้เลยนะนี่ใสๆแบบนี้ใสๆนี่แบบนี้เหมือนงาก็เหมือนเขี้ยวก็เหมือนผมดูไม่ออกนะอันนี้ผมเอาที่ 1,200 นะอันนี้ใหญ่นะครับผมใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ เอาที่ 1,000 กับ 200นะครับผมทำเป็นประหลัดขิกนะองค์ที่19 ต่อไปองค์ที่20ครับผม20นี่ผมได้เสือครับผมอันนี้เสืออันนี้ไม่แน่ใจว่าเสือหลวงพ่ออะไรนะครับผมนี่เสือนะนี่เสือสวยเลยนะนี่เสือที่สวยเก่าๆนี่เป็นเขี้ยวเสือแก่นะครับผมนี่เขี้ยวเสือนะรูทะลุเลยนะอันนี้โป่งฟ้าเลยนะทะลุเลยครับผมนี่ดูนะนี่แตกเป็นวนๆแบบนี้แล้วก็จานตูดมีจานเยอะๆแบบนี้เลยนะนี่มีจานเยอะๆแบบนี้เลย นี่ไม่ใช่หลวงพ่อปานนะครับผมหลวงพ่อปานต้องมีตัวลื้อนะอันนี้ไม่มีตัวลื้อนะครับผมอันนี้ไม่รู้หลวงพ่อนะแต่เป็นเขี้ยวเสือนะครับผมเป็นเขี้ยวเสือนะปลายเขี้ยวเสือแก่นะอันนี้ผมเอาที่600นะครับผมตัวนี้ผมเอา600นะตัวนี้สวย สวยมากเลยหน้าเลี่ยมทองมากเลยองค์ไม่ใหญ่ ต่อไปองค์ที่21นะครับผม21นี้เป็นพระสมเด็จกันละกันพระสมเด็จองค์นี้ก็สวยนะองค์นี้สวยดูเนื้อก่อนนะดูเนื้อนะครับผมมีการโรยพิมพ์แบบนี้นะครับผมแล้วก็เขียวๆนี่น่าจะเป็นหยกหรือเปล่าเป็นหินเป็นหยกอะไรแบบนี้นะนี่สังเกตเอานะนี่เนื้อสวยๆจัดๆเลยนะ นี่แบบนี้นะมีเม็ดดำเม็ดแดงเม็ดขาวอะไรเยอะแยะหมดเลยนะนี่ แบบนี้นะครับผมองค์นี้ผมเอาที่500ก็แล้วกันองค์นี้เอา500ครับผมมวลสารเยอะ มวลสารเยอะขอ500นะครับผมนี่แบบนี้นะองค์นี้องค์ที่21นะ นี่แบบนี้เลยโอ้โหสวยจัดครับผมนี่แบบนี้เอาที่500นะครับผมต่อไปองค์ที่22 22นี่ผมได้หลวงพ่อเงินเป็นห้วยเขนนะครับผมเป็นหลวงพ่อเงินห้วยเขนนะอันนี้มีพายเงินนะครับผมมีพายเงินนะเดี๋ยวผมส่องให้ดูมีพายเงินแบบนี้เลยนะนี่พายเงินขึ้นแบบนี้เลยอันนี้เป็นห้วยเขนนะ ห้วยเขนพิมพ์ใหญ่นะครับผมเป็นห้วยเขนพิมพ์ใหญ่แบบนี้นะครับผมองค์นี้สวยครับผม สวยและสมบูรณ์มากๆเลยนะอันนี้ผมเอาที่500นะครับผมอันนี้เป็นวัดห้วยเขนนะอันนี้ใช้แทนหลวงพ่อเงินได้นะครับผมวัดนี้เขาก็หลวงพ่อเงินเสกเหมือนกันนะนี่ดูนะ นี่นะจะมีออกขาวๆออกเหลืองๆแบบนี้นะนี่จะเป็น เขาเรียกอะไรนะเขาเรียกพายเงินหรือเปล่านี่แบบนี้นี่แบบนี้นะ นี่เนื้อไม่เหมือนกันนะเนื้อแต่ละองค์ไม่เหมือนกันนะครับผมวัดห้วยเขนนะ นี่แบบนี้นะองค์นี้สวยมากเลยองค์นี้ผมเอา500นะครับผมองค์นี้องค์ที่22ต่อไปองค์ที่23 23เนี่ยเป็นหลวงพ่อเงินกันแล้วกันนี่หลวงพ่อเงินองค์นี้โคตรสวย องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับผมนี่เนื้อกลับหมดแล้วนะเนื้อกลับในหมดแล้วครับผมผิวกลับครับผม ไม่ใช่เนื้อกลับนะผิวกลับนะสังกติมีแตกนะครับผมนี่มีแตกนะนี่ก็คมแล้วสังกติคมๆแบบนี้นะนี่แบบนี้แล้วก็ดูหน้าดูหูนะเดี๋ยวผมก็ค่อยส่องให้ดูนะองค์นี้สวยมากๆเลยแต่ไม่มีกรอบนะ อันนี้ไม่มีกรอบใส่นะครับผมนี่นะดูนะดูเมคิบุมคีเบ้าเต็มเลยนะแล้วก็เนื้อเหลืององค์ปอกคุมเขียวๆแบบนี้นะผิวจะกลับแล้วนะผิวกลับดำแล้วนะ นี่ผิวกลับดำนะผิวไม่ได้โดนใช้โดนจับเลยนะนี่แบบนี้เลยองค์นี้สวยมากๆเลย องค์นี้สวยจัดเลยนะองค์นี้ผมเอาที่500นะครับผมขอ500บาทนะองค์นี้องค์ที่23นะครับผมขอ500บาทองค์นี้สวยมากเลย ต่อไปองค์ที่24 24นี่ผมได้ลพบุรีหูยานเป็นลพบุรีหูยานนั่งในซุ้มแบบนี้ครับผมนั่งในซุ้มแบบนี้นะนี่แบบนี้เลยนะแล้วก็เนื้อดำๆแบบนี้เป็นเนื้อชินดำๆแบบนี้ เป็นเนื้อชินดำๆแก่ดีบุกแก่ตะกั่วอะไรแบบนี้เนี่ยนะแก่ชินแก่อะไรเนี่ยนะผมไม่แน่ใจว่าเขาแก่อะไรนะดำๆแบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้นะเนื้อเก่าๆดำๆแบบนี้เลยนะนี่นะโหดูดิ เก่าๆดำๆคมๆแบบนี้เลยครับผมนี่เป็นพระสะผ่านการ การใช้มาบ้างนะครับผมมีการจับการใช้มาบ้างนะ เพราะว่าเขาพระเขาไม่ได้เลี่ยมนะถ้าเขาเลี่ยมมันจะสวยกว่านี้อีกนะนี่นะ นี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอาที่เบาๆก็แล้วกันองค์นี้เอาที่400นะครับผมองค์ที่24ต่อไปองค์ที่25 25นี่เอาเป็นท่ากระดานนะครับก็แล้วกันนี่ท่ากระดานองค์นี้สวยเกศแฉกนะครับผมเกศแฉกนี้ก็หายากนะครับผมวันนี้เป็นพิมพ์ที่หายากนะมีเกศขึ้นมาแล้วก็มีแฉกแฉกแบบเนี้ยเขาเรียกเกศแฉกนะเจ้าของเขาเรียกเกศแฉกเราก็เรียกตามเขานะเกศแฉกแบบนี้นะครับผมนี่เกศแฉกแบบนี้ครับผมนี่แบบนี้นะดูสนิมก่อน เดี๋ยวผมให้ดูนะนี่โอ้โหดูดิดูหน้าก่อนนะครับผมนี่ เนี่ยแบบนี้มีทองด้วยนะนี่มีทองด้วยนะครับผมนี่ทองกับสนิมแดงนี่จะเป็นเนื้อเดียวกันไปแล้วนะครับผมองค์นี้ผมเอา600นะครับผมขอ600ครับผมองค์นี้สวยจัดๆแบบนี้ผมขอ600นะพิมพ์เกศแฉกนะครับผมนี่ แบบนี้นะนี่โอ้โหดูหน้าก่อนดิดูสนิมดูท้องดินี่ดูท้องครับผมนี่คนไหนดูเป็นเนี่ยครับผมพี่คนไหนดูเป็นนี่เอาไปเลยครับผมเอา600 บาทนะครับผมองค์นี้เอา600องค์ที่25ต่อไปองค์ที่26 26นี่ผมได้ อันนี้พระ อันนี้เป็นพระคงลำพูนะครับผมเป็นพระคงลำพูนะองค์นี้ก็สวยอีกองค์หนึ่งนะดูผิวนะครับผมดูผิวนะดูผิวดูเนื้อนะครับผมนี่ดูนะดูเดินตูดนะตูดนี่เป็นธรรมชาติเลยนะนี่นะนี่โหธรรมชาติจริง นี่แบบนี้นะครับผมนี่แบบนี้เลยเส้นสายลายเส้นนี่คมๆเลยนะนี่โอ้โหนี่ก็สวยครับผมนี่สวยจัดเลยนะนี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้ นี่แบบนี้นี่สวยจัดแบบนี้เลยนะ นี่โอ้โหสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนี่องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมมา400 บาทองค์นี้องค์ที่26ต่อไปองค์ที่27นี่27นี่เป็นพระสมเด็จกรการสมเด็จองค์นี้เนื้อเก่าๆพิมพ์ลึกๆเนื้อเก่าพิมพ์ลึกๆครับเนื้อแน่นๆเนื้อใสๆครับผมนี่เนื้อใสๆแบบนี้ เนื้อใสๆแบบนี้นะครับผมนี่เนื้อใสๆแบบนี้นะ นี่เนื้อใสๆแบบนี้ก็ค่อนข้างจะหายากนะครับผมดูนะดูเนื้อในนะ นี่ดูเม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวเนี่ยครับผมนี่เม็ดดำเห็นไหมนะเม็ดแดง เม็ดขาวเม็ดส้มเม็ดผงนี่ เม็ดดำนี่น่าจะเป็นก้านธูปหรือเปล่านี่แบบนี้นะองค์นี้สวยนะลึกๆแบบนี้เลยองค์นี้ผมเอา400ก็แล้วกันเอา400นะองค์ที่27ต่อไปองค์ที่28 28นี่ผมได้หลวง เป็นหลวงพ่อเงินได้แก่อันนี้แก่ทองนะครับผมหลวงพ่อเงินแก่ทองนะ นี่หลวงพ่อเงินแก่ทององค์นี้สวยเลยนะนี่มีการแก่ทองแบบนี้นะนี่ใช้จนทองขึ้นเลยนะแก่ทองแบบนี้ นี่แบบนี้นะนี่นะ นี่ส่องเวลาส่องเข้าไปนี่จะออกเหลืองเลยนะนี่ถ้าดูองค์จริงจะเหลืองกว่านี้อีกนะครับผมเหลืองกว่านี้อีกนะ อันนี้มันผ่านกล้องโทรศัพท์เนาะองค์นี้ผมเอาที่ แก่ทองผมขอที่500ก็แล้วกันครับผม ต่อไปองค์ที่29ครับผม29นี่ผมได้หลวงปู่ ผมได้ตะกรุดครับผมตะกรุดไม่รู้ที่นะแต่เก่ามากๆเลยนะอันนี้ไม่รู้ที่เจ้าของเขาก็ได้มานานแล้วเขาก็ไม่รู้ที่ข้างในจะเป็นแบบนี้นะเก่าๆแบบนี้เลยนะ เก่าๆแบบนี้เลยนะนี่ดูนะดูความเก่านะอันนี้นะข้างในจะน่าจะเป็นแผ่นทองแดงแบบนี้นะนี่แบบนี้เลยเก่าสุดๆเลยนะ โอ้นี้เก่าสุดๆเลยนะนี่ดูนะอันนี้ผมไม่รู้หลวงพ่อนะเอาที่500ก็แล้วกันไม่รู้หลวงพ่อเอาที่500ครับผมแต่เก่าสุดๆแต่เก่าสุดๆแบบนี้ครับผมเอาที่500นะครับผมเอา500บาทนะครับผม นี่เอา500ไม่รู้หลวงพ่อนะอันนี้เอาความเก่านี่เก่าจริงๆองค์นี้องค์ที่29เอาที่500ครับผมต่อไปองค์ที่30นี่อันนี้ก็สวยครับผมนี่ก็สวยนี่แบบนี้ครับผมอันนี้น่าจะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะครับผมนี่ไม่หลวงพ่อเงินก็หลวงพ่อโพนะครับผมเจ้าของเขาสันนิษฐานไว้สองอาจารย์นี้นะครับผมไม่หลวงพ่อเงินก็หลวงพ่อโพนะครับผมนี่แบบนี้ดูนะดูเนื้อก่อนนะดูเนื้อก่อนนะโอ้โหดูดินี่แบบนี้ดูรักก่อนนะทั้งรักทั้งเนื้อนะครับผมนี่แบบนี้ นี่ดูตะกรุดเก่ามากๆเลยนะดอกนี้ผมเอาที่500ก็แล้วกันนะผมเอา500บาทดอกนี้เอา500บาทนะองค์นี้องค์ที่30นะต่อไปที่31นี้ผมได้พระงั่งมานะผมได้พระงั่งมานะอันนี้พระงั่งเกตคดนะครับผมพระงั่งเกตคดนะเนื้อออกทองทองนะเนื้อออกดูทองลูกบวบแบบนี้เลยนะทองเก่าเลยนะนี่แบบนี้นะอันนี้เป็นทองเหลืองเก่าเลยนะนี่เป็นทองเหลืองเก่าๆนะทองออกทองลูกบวบแบบนี้นะ นี่แบบนี้นะนี่เป็นพระงั่งนะครับผมเป็นพระงั่งนะนี่ พระงั่งนะครับผมเป็นพระงั่งแบบนี้เลยนะองค์นี้ผมเอาที่เท่าไหร่ดีองค์นี้สวยใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะนี่สวยใหญ่เบ้อเริ่มเลยดูเนื้อเก่ามากๆเลย เนื้อเก่าสุดๆเลยนะนี่แบบนี้เลยนะเนื้อเก่าสุดๆแบบนี้เลย นี่แบบนี้เลยนะเนื้อเก่าสุดๆแบบนี้เลยนะนี่แบบนี้ นี่แบบนี้องค์นี้ผมเอาที่ เอาเลขสวยๆกันเลยก็แล้วกันองค์นี้ผมเอาที่600ก็แล้วกันเอาที่600บาทนะครับผมต่อไปองค์ที่32องค์นี้ก็สวยนะครับผมองค์นี้เป็นเศียรโล้นนะครับผมอันนี้ก็สวยมากๆเลยอันนี้ก็สวยสุดๆเลยนะองค์นี้ผมก็เอา600เหมือนกันนะเดี๋ยวผมส่องให้ดู อันนี้ผมก็เอา600เหมือนกันนะนี่เนื้อเก่าสุดๆเลยนะ อันนี้เนื้อในเก่าสุดๆเลยนะครับผมเอาที่600เหมือนกันนะนี่แบบนี้ครับผม นี่เอาที่600ครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ดูหน้าก่อน นี่ครับผมเป็นพะงั่งนะครับผมเป็นพะงั่งนะงั่งเสียนโลนนะครับผมนี่แบบนี้ นี่งั่งเสียนโลนนะองค์นี้ผมเอาที่600นะครับผมนี่สวยๆเดิมๆ เอาที่600องค์ที่32ต่อไปที่33นี่ผมได้พระปีรันนะครับผมเป็นปีรันครับผมปีรันครอบแก้วครับผมเป็นพิมพ์ครอบแก้วนะครับผมเป็นพระปีรันพิมพ์ครอบแก้วนะครับผมองค์นี้สวยเอาที่400ไม่มีบิ่นนะครับผมไม่มีบิ่นนี่ไม่มีบิ่นนะครับผมไม่มีกระเทาะไม่มีบิ่นนะนี่ดูมวลสาร นี่มวลสารยังก็มวลสารสมเด็จเลยนะนี่นะนี่แบบนี้เลย นี่เนื้อออกสีออกเขาเรียกสีออกจะสีเขียวๆไหมแบบเนี้ย ผมไม่แน่ใจเขาเรียกสีอะไรนี่แบบนี้เลยนี่แบบนี้นะครับผมที่สวยเดิมๆเลยนะองค์นี้ผมเอา400ครับผม ปีรันครอบแก้ว ต่อไปองค์ที่34 34นี่เอาเป็นหลวงพ่อเงินวัดขวางครับผมเป็นหลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับผมนี่เป็นหลวงพ่อเงินวัดขวางนะครับผมนี่นะพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับผมนี่วัดขวาง แปะยิ้มวัดขวางนะครับผมนี่แปะยิ้มวัดขวางนะองค์นี้เขาเอา400นะครับผม นี่แปะยิ้มนะแปะยิ้มออกวัดขวางนะครับผมเอาที่400นะองค์นี้สวยอยู่ เอา400บาทนะองค์ที่34ต่อไปที่35 35นี่เอาเป็นหลวงพ่อทวดก็แล้วกันเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันเอา400นะ เอา400นะเนื้อว่านสวยๆแบบนี้เลย นี่แบบนี้เนี่ยนะเนื้อว่านสวยๆแบบนี้เอาที่400นะครับผมเอา400บาทนะองค์นี้องค์ที่35นะนี่ ต่อไปองค์ที่36 36นี่ผมได้พระ นางพญาครับผมเป็นนางพญาองค์เล็กนะอันนี้เป็นพิมพ์สังกตินะเป็นสังกตินะครับผมเป็นองค์เล็กพิมพ์สังกติแบบนี้นะเนื้อมันๆจัดๆเลยนะนี่ คนไหนดูเป็นนะนี่แบบนี้เลยดูการตัดข้างนะผมส่องให้ดูชัดๆนะครับผม ส่องให้ดูชัดๆแน่นๆเนียนๆแบบนี้เลยครับผมนี่แบบนี้ นี่แบบนี้เลยนะนี่แบบนี้เลยนะโอ้โหสวยจัดครับผมองค์นี้ผมเอาที่เท่าไหร่ดีองค์นี้เอาที่400ก็แล้วกันองค์ที่36ต่อไปองค์ที่37 37นี่เป็นพระสมเด็จครับผมเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับผมเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับผมนี่ดูเนื้อก่อนนะองค์นี้ก็พิมพ์นี้ก็หายากอยู่นะ นี่หน้าอกแบบนี้เลยนะหน้าอกแน่นๆตันๆเลยนะครับผมนี่ แน่นๆตันๆนะครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ดูเนื้อเก่าๆแบบนี้องค์นี้ผมเอา400ครับผม เอาที่400นะครับผมเอา400บาทครับนี่เอา400บาทนะ องค์นี้องค์ที่37นะเอา400ครับผมนี่ดูด้านหลังนะ นี่ด้านหลังนี่ผ่านการใช้จะเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยเป็นเม็ดตุ่มใสๆเป็น เนื้อหนึบหนึกนุ่มแบบนี้เลยนะนี่เม็ดขาวๆก็มีนะ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดขาวมีหลายเยอะแยะเลยนะนี่แบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมเอา400นะองค์ที่37ต่อไปองค์ที่38 38เอาเป็นพระสมเด็จอีกก็แล้วกันเนาะพระท้ายๆนี่เอาสมเด็จหลายองค์หน่อยเพราะว่าสมเด็จสวยอยู่นี่แบบนี้องค์นี้ผมเอา400เหมือนกัน นี่องค์นี้ก็สวยครับผมองค์นี้เอา400นะดูเนื้อก่อนนะ ดูเนื้อก่อนค่อยตัดสินใจได้นะครับผมนี่ดูเนื้อก่อนนะนี่ค่อยตัดสินใจได้เลยนะ นี่แบบนี้นะนี่ดูก่อนนะตัดสินใจที่หลังได้ครับผมนี่แบบนี้เลยแต่เนื้อแบบนี้โอ้โห แบบนี้สุดๆเลยนะนี่สุดๆเลยนี่ องค์นี้ผมเอาที่400นะครับผมนี่เอา400บาทต่อไปองค์ที่39 39นี่เป็นหลวงพ่อทบนะครับผมเป็นหลวงพ่อทบหน้าหมูนะครับผมนี่หลวงพ่อทบหน้าหมูนี่สวยเลยนะอันนี้เป็นปี2491นะครับผม2491นะออก2491ออกวัดศิลามงนะครับผมมีอุดกิ่งแบบนี้นะครับผมนี่มีทั้งหมด5พิมพ์นะครับผม มีรุ่นเดียวกับพิมพ์หน้าฝรั่งนะครับผมออกสร้างปีเดียวกันนะอันนี้ผมเอาที่400ก็แล้วกันนะครับผมเอา400บาทนะองค์ที่39ต่อไปองค์ที่40 40นี่เอาเป็นพระ เป็นพระนี้น่าจะเป็นพระ ที่มีค่าแบบนี้น่าจะเป็นอะไรบางขุนพรหมนะครับผมไม่เป็นพิมพ์เส้นได้ใหญ่ครับผมเป็นพิมพ์เส้นได้นะนี่เส้นได้แบบนี้เลยนี่โอ้โหเส้นได้สวยนะดูเนื้อก่อนดิ ดูเนื้ออย่างก็เนื้อมุกเลยนะครับผมนี่แบบนี้เลยนะแต่ว่ามีคราบแบบนี้นะ คราบแบบนี้นะครับผมอันนี้เป็นบางขุนพรหมนะนี่เป็นเส้นได้นะครับผมบางขุนพรหมเส้นได้ก็หายากอยู่นะนี่นะ สวยสมบูรณ์เลยนะคมๆลึกๆเลยนะนี่นะนี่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 แบบนี้ องค์นี้ผมเอาที่400นะองค์ที่40ต่อไปองค์ที่41 41นี่เอาเป็นหลวง เป็นพระสมเด็จอีกองค์นึงก็แล้วกันนี่41นี่เป็นพระสมเด็จอีกองค์นึงเป็นพระสมเด็จอันนี้จะเนื้อมุกเหมือนกันนะเนื้อมุกเหมือนกัน นี่นะมีเส้นบังคับพิมพ์เนี่ยจะมาหายตรงนี้พอดีเลยนะอันนี้ตัดปีกกว้างหน่อยอันนี้ดูนะมีเม็ดพระธาตุนะครับผมมีเม็ดพระธาตุแบบนี้ มีเม็ดพระธาตุแบบนี้เลยนะ1 2 3 4โอ้โหเม็ดพระธาตุเยอะเลยนะนี่เขาเรียกเม็ดพระธาตุนะครับผมไม่มีหลุดสักเม็ดเลยนะเม็ดพระธาตุแบบนี้นะนี่นะ นี่เขาฝังเม็ดพระธาตุนะครับผมนี่ฝังเม็ดพระธาตุนะค่อนข้างจะหายากนะผมว่าเอาที่400ครับผม เอาที่400นะองค์ที่40นะเอ้ย41นะครับผมขอโทษที41นะมีเม็ดพระธาตุนะนี่โอ้โหองค์นี้สวยเอาที่400ครับผมต่อไปองค์ที่42องค์สุดท้ายครับผมเป็นหลวงเป็นอันนี้เป็นเนื้อผงนะแหวกม่านนะครับผมแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะนี่แบบนี้องค์นี้อันนี้ปิดท้ายด้วยที่300ก็แล้วกันนะผมปิดท้าย300บาทนะ องค์นี้มีกรอบพร้อมนะอันนี้เป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะ นี่แหวกม่านนะครับผมนี่เป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยแบบนี้เอา300ก็แล้วกันนี่สวยๆเลยนี่ยันสวยๆชัดๆเลย นี่เลี่ยมเรียบร้อยแล้วครับผมเอาที่300ครับผมหมดแล้วนะครับผมวันนี้มีเท่านี้นะ วันนี้ผมพงษ์พันธ์พระเครื่องมีเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอามาลงให้ดูใหม่นะครับผมวันนี้ผมพงษ์พันธ์พระเครื่องขอสวัสดีครับสวัสดีครับ